สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งไทยพระใหม่ในมื้อนี้เนี่ย มื้อนี้เอารูปเหมือนปั๊มรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ของหลวงปู่จือนะครับ ปี สองห้าหกสี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ชนวนโบราณฝังพลอยแดงนะครับ <coughs> เอามาให้เบิ่ง เอามาให้เบิ่งองค์หนึ่งนะครับ มาครับมาเบิ่ง องค์พระนะครับ นี่นะครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ระวังน้ำนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เริ่มมีปลอมแล้วนะ ราคาบ่แพงครับ ราคาบ่แพง แต่ว่าน่า น่าเก็บน่าสะสมนะ เป็นผ้าใหม่ที่น่าเก็บน่าสะสม ส่วน ส่วนตัวผมก็เก็บ เก็บได้แน่องค์สององค์นะครับ เพราะว่า เงิน <laughs> บ่พร้อมนะครับ <laughs> ก็ฝาก ให้ผู้ที่เขามาเบิ่งว่า คันเจ้าเข้ามาแล้วบ่ เจ้าบ่มักบ่ชอบจั่งใดเจ้าก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ มาครับมาเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดนะ นี่นะครับใบหน้าเพิ่น อ่า โห อ่า ตามจีวรพลอยแดงนี่ เงาวับนะครับ ของแท้เสียนอยู่ในซอกแขนนี่นะครับ เต็มเลยนะครับ มาเบิ่ง อ่ะ นี่นะ อ่า แล้วก็ตามนิ้วเพิ่นนะครับสิเฮ็ดเป็นเล็บเลยนะครับ ตามนิ้วเพิ่นสิเป็นเล็บเลยนะ สิมีขีดสองขีดตรงนี้นะ ซ้ายองค์พระซ้ายองค์พระ แต่ว่าขวาขวามือเข้านะ นี่นะ นี่ อ่า สองขีดสิอยู่นี่นะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังสิเป็นลักษณะนี้นะ นี่ นี่นะครับ โคตร เอียงว่าผมบ่รู้จักนะ เสียนนี่สิมีเต็มเลยนะครับยิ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 บตามองค์พระนี่ เพราะว่าเป็นเป็นปั๊ม ปั๊มนะครับบ่แม่นเป็นรอนะเป็นรูปปั๊มนะคือแบบ แห้งอัดกระแทกลงไปจังซี่ แห้งอัดกระแทกปั๊มปั๊มลงไป แล้วก็เวลาเขาแกะเขาอาจจะมีแบบเป็นเสียนเป็นเสียนนะ เนี่ยมาเบิ่งข้างล่างนะข้างล่างที่เป็น สินะครับ ตอก ดอกเลขไว้ คล้ายๆคือแบบวงเดือนนี่นะ คือห้อยวงเดือนนี่ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นี่ อยู่ใต้ฐาน งามนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ส่วนตัวผมมักนะ คันผู้ใดบ่มักก็จั่งใดก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันนะ ที่เอามาให้เบิ่งนี่บ่ได้มาสอนนะครับ บ่ได้มาสอนนะ คือเอามาให้เบิ่งนะครับว่าพระใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ช่องผมสิมีแต่พระใหม่อย่างเดียวนะ พระเก่าๆนี่แทบสิบ่บ่ค่อยมีนะ อืม ผมคิดว่าพระแบบนี้สิเป็นพระอนาคตนะ พระใหม่แบบนี้ หลวงปู่จื่อ หลวง หลวงพ่อพัดอิหยังซี้ ผมมักที่ว่าเนื้อมวลสารนะครับ มวลสารที่เขาเอาไปผสมเอาไปหยังจั่งซี้ อืม แล้วก็เฮ็ดเป็นแบบนี้บัดนี้ สวยเลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่กดติดตามนะครับ มักชอบจั่งใดก็อย่าว่ากันนะครับ นี่นะ เนี่ย คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ คลิปนี้ หน้าหลวงพ่อนะ นี่นะ หน้าหลวงพ่อจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ องค์นี้ยังจมูกแบบเดิมๆเลยนะครับ ดังยังโหน่งเลย เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ